เย้แล้วก็กลับมาแล้วนะครับอ๋อมาครั้งนี้ก็เอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน นี่ <laughs> เป็น ดี แอล ซี ใหม่นะครับผมมาจัดไปสักหน่อยนึงแล้วกัน ลองของใหม่ไง ลองของใหม่อะไรเงี้ย อืม ต้องใช้ทีมของเขาอ่า หนังของเขาครับผม อืม อะไรเดียเอาอะไรดีวะ รอบนี้ไม่รู้จะใช้สายอะไรดี <laughs> อ่ะ เอานี่แล้วกัน เออ นี่แหละไอ้พวกประจนภัยมาให้หมดเลย เอาไว้ โอกใหญ่สุดในเกมนี่แล้ว <laughs> ใช่เหรอ แหม ชนะมาเว้ย อาโกะปะทะชนะ เอาเว้ย ความแบนปะทะความมโหฬาร ชนะหัวดำด้วย รอบนี้ไม่เปลี่ยนร่างมา เออ ไม่เปลี่ยนเป็นหัวแดงมา ใช้หัวดำ แต่หยามเราเกินไปแล้ว ไม่ ไม่เอาจริง ไม่เอาจริง โอ้โห ฟันพระเอกมาเฉยเลย พระเอกไปใหม่ อันแหละ พาพร้อมกับคณะสิงสาราสัตว์ มาอีกรอบนึง อันแหละ คณะสิงสาราสัตว์ เอ้ย ฟาด อืม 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 ลุกขึ้นมา ตี ตี ฟาด อืม เรียบร้อยครับ ดับดิ้นไปชนะ ชนะไม่เอาจริงอ่ะ มาในโหมดหัวดำ โอ้โห ยังไม่เปลี่ยนสีหัว ต่อไป มิสก้า โอ้โห ใหม่แล้ว วิทยาศาสตร์และเวทมนต์มาตีกัน เฮ้ย แต่กูเป็นเวทมนต์เกม <laughs> เกมไม่ใส่กับเกม คณะสิงสารสัตว์ไป เออแหละ กันกูได้ มึงกันสิงสาราสัตว์กูไม่ได้หรอก พลังกูโหด เออ วิ่งไว้ก่อน วิ่งไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะคอมโบมาข้างหลัง อันแหละ เอ้ย เสื้อฟาด อื้อหือ อีกนัดเดียว อีกนัดเดียวตาย อีกนัดเดียวตาย เฮ้ย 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 ตี ปังย่า ไม่ใช่ <laughs> เห็นฟาดแล้วนึกว่าปังย่าอะไรเงี้ย เออ เออ อย่างนี้นี่โฮลินวันแน่นอน <laughs> มีเกตเป็นไอ้นี่แหละ เกตอะไรวะ อ่า เกตตอนตีกอล์ฟอะ <laughs> แหม เอาเว้ย เออ มา เอ้ยเสือ นี่ไฟเผาไปล้วนๆ ชนะถึงสารสัตว์ <laughs> หัวชอบ โอ้โหกันได้ว่ะ อื้อหือ ปืนมาเต็มมาก เอ้ยเสื้อฟาดไป เฮ้ย อือ เต็มหลอด อือฮือ บัฟบัฟมีบัฟ คอมโบโหดว่ะ เออมีบัฟมีบัฟ แหมเล่นคู่กันพอดีด้วยนะ ไม่โคตรเกมอ่ะเออมีบัฟให้กันด้วย มาเว้ยโลลิคอนเฮ้ยเราไม่ใช่โลลิ เราสูงพอกับมันแต่อกเราใหญ่กว่ามัน <laughs> มันผู้ชายนี่หว่า ฉันมาล้างแค้นให้ผู้หญิงทุกคน <laughs> เพราะมึงเตะโลลิอืม นั่นแหละสิงสาราสัตว์จัดไปเพื่อน อืมไม่กันกันละกันละ เต้จิ้มล้วนๆ กันใช่ไหม เออเตะพระเอก <laughs> สิงสาราสัตว์ไม่มาเลยอืออืออือ ไอ้เสื้อฟาดขาให้ลุกขึ้นมา เออ นี่บัฟเมื่อกี้มึงเตะพระเอก <laughs> พระเอกต้องเอาคืน จัดไป อ่ะก็สู้ๆ <laughs> ใช้ความใหญ่เข้าสู้เลยพระเอกก็โล่ใหญ่นี่ก็อกใหญ่ เอาแล้วคิริโนะ ขนาดมาตรฐาน <laughs> หัวแดง สิงสารสัตว์สู้ๆลุกขึ้นมาสิงสารสัตว์อีกรอบหนึ่ง <laughs> สักก้าว อือ อื้อโดนตบ สิงสารสัตว์ <laughs> ชอบท่านี้จังเลย ตาย <laughs> แหมคือโนก็ไม่อาจมันสู้ แพ้แต่ขนาดหน้าอกแล้ว <laughs> ไอ้นี่คือตัวตัดสินชัยชนะหรือเปล่าวะเนี่ย เอาไอ้โต้เฮ้ยสายเกมเจอสายเกมว่ะเฮ้ยเมื่อเกมกับเกมมาเจอกัน อุ้ยมาเสื้อเขียวมึงเข้ากิวไหนมาเนี่ย <laughs> มึงย้ายกิวเหรอแหม อืม เออยิงไฟล้วนๆเรา เรามีสายเวท <laughs> กับคณะศึกษาศาสตร์การเล่นเป็นทีมเราไม่ใช่โซโล่เออเราเป็นสายทีมตื้อมึงตายกันเนี่ยมึงตาย ตื้อตาย <laughs> เอ้ยฟาดซ้ำอีกที แง่อย่าเล่นโซโล่ เกมไม่ต้องเล่นเป็นทีม <laughs> เดี๋ยวไอ้โตไม่ต้องมาล้างแค้นใหม่แน่เลยเอามิยุกิมาเว้ย เวทมนต์ของจริงปะทะเวทมนต์ในเกมสินะคราวนี้ โอ้เปลี่ยนชุดมาเลยย้ายโรงเรียนแหง่ โอ้ยการสิงสาราสัตว์เราได้หมดเลย พระเอก คอมโบคณะสิงสาราสัตว์ นั่นแหละจัดไปอย่าให้เสีย อืมลุกขึ้นมา อ๋อน้ำแข็ง อืม ไม่ได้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 เออ เราต้องใช้ดาบ เรียบร้อยไป ต่อไปใครเอ่ยมาไกลอยู่เว้ยมิสกะเว้ย อืม อันดอ เปลี่ยนชุดมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมว่าเลือดเราเหลือน้อยอย่าโดนตีสิ อย่าโดนตีเลือดเราเหลือน้อยแล้ว เอ้ย จัดไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยปังย่า <laughs> ใช่เหรอ แหมตายครับ นานเจ็ดแล้วบอกแล้วแพ้แต่ขนาดหน้าอกแล้วอะไรเงี้ย สิ่งที่จะสู้หน้าอกโตก็คือหน้าอกแบนสุดเขตต้องเอาตัวที่โคตรแบนมาสู้ เอาเว้ยมาล้างแค้นให้น้องสาว ทัตสึยะล้างแค้นให้น้องมึงย้ายโรงเรียนตามน้องอะสีชุดคล้ายๆกันเลย เอาเว้ยคณะสิงสาราสัตว์เราสู้ได้ทุกอย่าง <laughs> โอ้โห อืมหืมเตนเตน เตะกูได้ยังไง เอทัตสึยะบอกกูไม่กลัวหรอกอะไรเงี้ยกูไม่ใช่สายชอบสาวอกโตกูเป็นสายซิทคอน <laughs> เราสู้มันไม่ได้แน่เลยวะ เออนั่นแหละ โดนหน้าโดนหลัง ลุกขึ้นมาเพื่อน เอาไงยังไม่ตายว่ะมันอมตะนิดนึง งั้นก็จัดไปอ้าวไม่โดน <laughs> ลืมว่าเป็นระยะประชิด <laughs> แพ้เพราะลืมท่าตัวเอง เออ เฮ้ยแปดเว้ยเออแปดมาไกลอยู่เอออาโกะมาไกล มาไกลดี เอ้ชนะมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม